สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วรวยครับนะครับ โอ้โห รวยครับไปดูเลยครับร้าน โอ้โห สุดยอดเลยครับไปดูร้านสักดีกว่า สักลายมือนะครับมงคลเศรษฐี ครับ โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์ด้วยค่ะนี่ลูกชายคนเล็กค่ะ
สวัสดีครับอ๋อลูกชายคนเล็กโอ้หล่อด้วยครับ
มีแต่ลูกชายค่ะสองคน
<laughs> โอ้มีแต่ลูกชายสองคนครับ โอ้ ร้านเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะอันนี้ลูกค่ะ
โอ้โหรวยๆเนี่ยครับมีกรอบรูปมีไว้รวยๆของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมด้วยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเศรษฐีมากเลยโอ้โหมีพ่อพิฆเนศมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งที่ดีนะครับ โอ้โหสอโอ ได้ข่าวว่าสักไปหลายท่านแล้วใช่ไหมครับ
สักไปหลายท่านแล้วค่ะ
โอ้โห
ลูกค้าเข้ามาทุกวันค่ะ
โอ้โห
แต่ต้องมีการนัดล่วงหน้าด้วยค่ะ
สุดยอด ล่วงหน้านะครับไม่ใช่ซอโอจะว่างง่ายๆนะครับต้องบอก
ไม่ใช่
<laughs> ธุรกิจเยอะขนาดนี้นะครับ โอ้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ดีใจมากนะครับได้เป็น
<laughs>
อาจารย์ของซอโอด้วยนะครับสอนนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวยรวยรวยนะรวยรวยกันทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับบอกอีกทีเบอร์โทร
เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0826391961 ค่ะ
นะครับที่ด่านขุนทด
ที่ด่านขุนทดค่ะโคราชค่ะ
ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับใครที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้วอยู่ด่านขุนทดอยู่บุรีรัมย์อยู่โคราชอยู่นครราชสีมาเนี่ยครับหรือว่าทุกจังหวัดหรือทั่วประเทศเลยถ้าไว้ใจนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะ
อาจารย์โอซอโอนะครับสักลายมือมงคลเศรษฐีนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ